สวัสดีครับ ช่อง YouTube isuzuby โนบิตะเนาะมื้อนี้ขอเว้าอีสาน <laughs> นะครับ ตอนนี้เด้อน้ำมูลนะครับน้ำมูลก็ เกือบสิเข้าจุดวิกฤตและล่ะ นะครับอันนี้บ้านถาวรเนาะอ้ายโนบิตะมาเองเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเองเลยมาเบิ่งน้ำนี่ล่ะ จักหน่อยถ้ามันปริ่มขึ้นมาอีกมันสิไปบ่ได้เด้อ้ายว่าครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้ย ถ้าฝนตกลงมานะครับ ลงมาอีกมันก็สิไปบ่ได้ล่ะ นะครับ มวลน้ำจากโคราชมาแท้ล่ะอ้ายว่า มันอาจสิมาคือปีห้าสี่ว่าจัก คิดว่าซั่น คนก็ยังมาตกปลาอยู่เดะตอนนี้นั่น นี่เด้รถอ้าย Honda Scoopy i นี่ขี่มาจากเรือนพู้น โอ้ยเบิ่งติล่ะ พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งติล่ะผักตบชวาบักหลายหนึ่ง ครับ เห็นบ่ครับนี่ ถ้าน้ำมันหลากมาแล้วนี่ไปบ่ได้แท้ครับถ้ามันขึ้นสูงครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นละ ตอนนี้ห้วยจระแม่นี่นะ ถ้ามันมาแห้งปานนี้สิว่าจั่งใด ตรงนี้ท่วมเบิดแท้ครับถ้าน้ำมาแห้งๆครับ โอ้ย พาเบิ่งสถานการณ์น้ำมูลล่าสุดครับ ตอนนี้นั่น ครับ โอ้ยผักตบไปแต่เอาไปเฮ็ด แนวอื่นได้เด้ แห้งเติบอยู่เด้ครับน้ำนั่น พู้นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ลำเซเบิ่งครับลำเซไปทางพู้นบ้านหนองบ่อเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใดแหน่นี่นั่น น้ำก็แห้งเติบอยู่เดะอ้ายว่าโอ้ย ระวังโตเด้อครับเด้อถ้ามันขึ้นมาอีหลีนี่ไปบ่ได้แท้ครับ อะอ้ายโนบิตะขอโตไปเบิ่งหม้องอื่นก่อนเด้อ จั่งว่ากันพี่น้อง